ครับสวัสดีครับมื้อนี้หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ซึ่งในมื้อนี้นะครับ หลายท่านหลายผู้หลายคนนะครับมีความกังวลนะครับ อ่าบ่ได้เกี่ยวกับมนว่าซื้อเลขบ่ถูกเด้ <laughs> กังวลนะครับเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA นะครับหรือว่ากฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่ อ่าเพิ่นเริ่มประกาศใช้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็คือมื้อนี้นะครับหลายท่านหลายคนนะครับโอ้ต่อไปนี้ถ่ายรูปติดคนอื่นบ่ได้แล้ว นะครับ อ่าสิไปถ่ายรูปซุ่มสี่ซุ่มห้าอัพขึ้น Facebook อัพขึ้น ไลน์ อัพขึ้น TikTok บ่ได้อะเด้บาดนี้คันติดผู้อื่นนะครับสิได้ถ่ายเอาแต่เจ้าของแล้วเด้ว่าซั่นนะครับอันนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิเว้าสู่ฟังนะครับในในส่วนของ อ่ากฎหมายนะครับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับที่บังคับมาใช้ หนึ่งมิถุนายนนะครับจริงๆมันมีมาตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะนะครับตั้งแต่ปี หกสองนะครับ นะครับแต่ผมจำบ่ผิดนะนะครับจริงๆมันเป็นพรบนะครับคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมันมันมีมาหลายปีแล้วล่ะนะครับแต่ว่า พี ดี พี เอ นะครับมา เริ่มนะครับปีนี้นะครับแล้วก็มื้อนี้นะครับวันที่หนึ่ง นะครับเป็นกฎหมายที่ต้องบังคับใช้นะครับ ถ้าพี่โฮถ้าพี่น้องนะครับมีปัญหานะครับว่ามีข้อสงสัยนะครับ สามารถแอดนะครับไปทาง พี ดี พี ซี Thailand นะครับ แอดทาง Facebook นะครับ พี ดี พี ซี Thailand นะครับอันนี้นะครับมันจะมีข้อกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับการถ่ายรูปภาพ Facebook นะขอได้ผิดขอได้ผิดสามารถถามเพิ่นได้ นะครับ ตัวนี้นะครับ สี่เรื่องนะครับที่ ที่พี่น้องเข้าใจผิดอยู่ตอนนี้นะครับสี่เรื่องนะครับก็คือหนึ่งนะครับถ่ายรูป ติดคนอื่นนะครับ เอาขึ้น Facebook เอาขึ้น โซเชียล มีความผิดนะครับถือปรับไหมใส่โทษนะครับสอง ขันนำคลิปหรือว่านำรูปถ่ายคนอื่นไปโพสต์ อ่าโดยที่บ่ได้รับความยินยอมผิดกฎหมายนะครับสาม อ่าติดกล้องวงจรปิดแล้วบ่มีป้ายแจ้งเตือนว่า อ่าหม้องนี้ติดป้ายวงจรปิดเด้อหม้องนี้ติดว่าผิด นะครับหลักการข้อที่สี่นะครับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับต้องได้ให้ความยินยอม ทุกเทื่อ นะครับ ก่อนนำข้อมูล ไปใช้ นะครับ อันนี้นะครับคือ ข้อที่พี่น้องสงสัยนะครับสี่ข้อนะครับซึ่งเข้าใจกันผิดนะครับ ในกฎหมาย PDPA นะครับ บัดนี้เข้ามาฟังกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแนวใดผิดแนวใดบ่ผิดนะครับ ผมจะบอกสู่ฟัง ข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับติดรูปคนอื่นโดยเจ้าตัวบ่ยินยอม จะผิด PDPA บ่นะครับ กรณีการถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับโดยที่ติดบุคคลอื่นโดยผู้ถ่ายรูปถ่ายคลิป บ่ได้เจตนา นะครับและก็การถ่ายรูปถ่ายคลิปดังกล่าวนี่บ่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ถูกถ่ายนะครับ สามารถเฮ็ดได้ครับสามารถเฮ็ดได้หากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว นะครับ เป็นวัตถุประสงค์ส่วนตัวคือ อ่าเฮาสิถ่ายรูปเฮาอ่ะยกตัวอย่างเนาะเฮาสิถ่ายรูปเฮานี่ล่ะนะครับแต่ผู้อื่นย่างเข้ามาติดในกล้องนะครับแล้วเฮาอัพรูปเฮาขึ้นนะครับ โดยที่บ่ได้ไปพาดพิง คนที่กล้องมันไปติดมาโดยอ่าโดยบ่ได้ตั้งใจนะครับบ่ได้พาดพิงเขาแล้วก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้เขามีความเสียหายนะครับบ่ผิดครับ อันนี้คือข้อหนึ่งนะครับแม่นติดมาก็บ่ผิด นะครับ ข้อที่สองนะครับถ้านำคลิปหรือว่ารูปถ่ายที่ติดคนอื่นแล้วไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียนะครับโดยบุคคลอื่นบ่ได้ยินยอมนะครับจะผิด PDPA บ่หรือว่ากฎหมายพรบคุ้มครองบ่ อันนี้นะครับ สามารถโพสต์ได้ครับ สามารถโพสต์ได้บ่จำเป็นนะครับต้องได้รับความยินยอมจากคนที่ย่างผ่านกล้องเข้าไป นะครับบ่จำเป็นนะครับ สามารถโพสต์ได้ถ้าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว นะครับบ่ได้ใช้แสวงหากำไรทางการค้าและก็บ่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ ที่เขาเจ้าติดรูปมานำ นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า ผมจะถ่ายโฆษณานี่แหละนะครับผมจะถ่ายโฆษณาผมแต่ว่าผมเป็นคนติดโฆษณาถือของโฆษณาเองนะครับ แต่มันมีคนติดหลังกล้องเข้ามานะครับย่างผ่านย่างหยังก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับบ่จำเป็นต้องไปขออนุญาต นะครับแต่ว่าบัดนี้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมถ่ายโฆษณาอยู่ดีๆปุ๊บมี คนผู้หนึ่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ย่าง กล้องนี่ ไปซูมเอาเพิ่นนะครับหรือว่ารูปภาพนะครับไปซูมเอาเอาคนนั้นขึ้นมานะครับ ไปซูมเอาโตเจาะจงโตเพิ่นขึ้นมานะครับโดยที่บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นอันนี้ผิดครับ เช่น กำลังถ่ายถ่ายรูปวิวดีๆหรือว่าถ่ายหยังดีๆนะครับพอดีมีผู้สาวยัง ไปซูมเอารูปผู้สาวนี่ครับ เรามาขึ้นโซเชียลนี่ เรามาวิพากษ์วิจารณ์นี่อันนี้ผิดครับ อันนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อนะครับแต่ว่าถ้าถ่ายวิวธรรมดาแม่นแม่นเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ซูมมาเพิ่นก็ถ่ายไปเรื่อยหลายๆคน บ่เป็นหยังครับอันนี้บ่ผิด แต่ว่าถ้าจะไปซูมเอาเฉพาะตัว ต้องได้รับความยินยอมนะครับจากเจ้าของตัวเพิ่นซะก่อนนะครับจังสิเอาขึ้นโซเชียลได้ นะครับ โอเคนะครับเนาะคือเฮา เอาขึ้นโดยที่บ่ได้กระทบเพิ่นบ่ได้เกิดความเสียหายต่อเพิ่นบ่เป็นหยัง นะครับ ข้อที่สามครับ ติดกล้องวงจรปิด แล้วบ่มีป้ายแจ้งเตือนผิด PDPA บ่นะครับอันนี้นะครับ การติดกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับบ่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือนครับ ถ้าหากเพื่อป้องกันอาชญากรรม และก็รักษาความปลอดภัยของเจ้าของบ้านเอง หรือว่าของตัวบ้านเราเองนะครับ อันนี้บ่มีความผิดครับ แม่น อ่า เฮาบ่ติดป้ายว่าโอ้หม้องนี้มีกล้องวงจรปิดเด้อตรงนี้มีบ่ผิดครับบ่จำเป็นต้องไปติดนะครับ ติดในบ้านเฮานะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่คุณเอาไปตั้งนอกบ้านนะครับ ตั้งนอกบ้านเช่น อ่า รั้วบ้านอยู่ส่ำนี้แล้วเอากล้องออกไปตั้งนอกรั้วบ้าน คือมันไปทางถนนนะครับ อันนี้เจ้าต้องติดครับ ต้องติดป้ายว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าติดในบ้านบ่เป็นหยังครับ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเฮาบ่ต้องไปติดป้ายนะครับบ่จำเป็นต้องไปบอกเขาว่าบ้านข้อยมีกล้องวงจรปิดติดอยู่จันจุดนั้นจุดนี้บ่จำเป็นครับ เพราะมันเป็นความรักษาความปลอดภัยในบ้านเฮานะครับ แต่ว่าถ้าตราบใดที่เจ้าเอากล้องไปติดทางนอกบ้าน หรือว่าไปติดอ่านอกรั้วเจ้าออกไปนะครับ ถือว่ามีความผิดครับ ต้องติดป้ายนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมทุกครั้งนะครับ ก่อนนำข้อมูลไปใช้นะครับ อันนี้ก็บ่จำเป็นคือกันครับบ่จำเป็นต้องไปขอความยินยอมหากการใช้ข้อมูลดังกล่าวครับ ฟังดีๆนะครับ คือหมายว่าเช่นเราไปถ่ายรูปอ่าผู้ใดผู้หนึ่งมานี่นะครับบ่จำเป็นนะครับ ต้องได้รับความยินยอมจากเพิ่นนะครับบ่จำเป็นถ่ายมาปึ๊บบ่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากเพิ่นนอกเสียจากว่านะครับ นอกเสียจากว่านะครับถ่ายมาแล้วปึ๊บนะครับเราเอาไปเฮ็ดดังต่อไปนี้นะครับ จะต้องได้รับความยินยอมจากเพิ่นครับ คือหนึ่งนะครับอ่าเป็นการทำตามสัญญานะครับ เป็นการทำตามสัญญานะครับ อันนี้บ่จำเป็นต้องขอความยินยอมนะครับสองเป็นการใช้ที่มีกฎหมายให้อำนาจนะครับอ่าเช่นถ่ายรูปจับความเร็วรถนะครับ มีกฎหมายนะครับให้อำนาจ อันนี้บ่ผิดครับอ่าพวกอ่ากล้องวงจรปิดหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาใช้จับความเร็วเราน่ะ จับความเร็วการขับรถบ่ผิดครับอ่าข้อสามเป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตและก็ร่างกายของบุคคลนะครับกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับ รักษาชีวิตนะครับ อ่าสี่นะครับเป็นการใช้เพื่อค้นคว้าวิจัยทางสถิตินะครับอันนี้ก็บ่ผิดนะครับ แม่นถ่ายรูปอ่า ติดคนมาแล้วก็เอาไปเฮ็ดงานวิจัยทางสถิติ นะครับ เจ้าของข้อมูล บ่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมนะครับ คือคือบ่จำเป็นต้องขอความยินยอมจาก อ่าเจ้าของข้อมูลนะครับคือหมายว่าเอาไปเฮ็ดเป็นสถิติต่างๆนะครับ ข้อที่ห้านะครับเป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับเป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ ข้อที่หกเป็นการใช้เพื่อปกป้องผลประโยชน์หรือว่าสิทธิของเจ้าของเอง นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลักการทั้งหกข้อนะครับอาจเปลี่ยนแปลงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีกรณีไปนะครับอันนี้ PDPA นะครับหรือว่าพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตราสี่วงเล็บหนึ่งนี่นะครับการเก็บรวบรวม การใช้ข้อมูลหรือว่าการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ที่ทำการเก็บข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อกิจกรรมในครอบครัวของบุคคลคนนั้น นะครับจะบ่ผิดครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราเอาข้อมูลของเพิ่นเนี่ยนะครับมาใส่ในการค้าขาย หรือว่าในการโปรโมทอ่า เป็นของเฮา นะครับอันนี้ผิดนะครับต้องได้รับความยินยอมจากเพิ่นจากเจ้าของข้อมูลนะครับแต่ว่าถ้า อ่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับหรือว่าเป็นไปตาม อ่าประโยชน์ทางกฎหมายนะครับเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นการศึกษาวิจัยทางสถิติ นะครับหรือว่าเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินนะครับเช่น ติดกล้องหน้ารถไว้แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุนะครับเราสามารถเอามาได้แม่นสิมี คู่กรณีอยู่ในหันกระสร้างนะครับ บ่เป็นหยังนะครับสามารถใช้ได้นะครับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสิทธิของตัวเรานะครับบ่ได้ปกป้องสิทธิประโยชน์ของผู้อื่นนะครับคือบ่ได้ใช้กับผู้อื่นว่าง่าย นะครับ หนึ่งนะครับก็คือการถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปโพสต์โซเชียลถ้าบ่เฮ็ดให้คนที่อยู่ในรูปเดือดร้อน นะครับบ่จำเป็นนะครับบ่ผิดนะครับ อ่า ก็คือพรบตัวนี้นะครับ มันจะไปผิดพวกที่ เอาข้อมูลไปเอาข้อมูลส่วนตัว ของคนที่ ให้ข้อมูลเจ้าน่ะ หรือว่าเจ้าได้ข้อมูลเข้ามาน่ะเอาไปเฮ็ดผิด เอาไปเฮ็ดผิดแนวใดหนึ่งคือเอาไป สร้างรายได้ให้เจ้าของ นะครับเช่นไปถ่ายรูปดารามา แล้วเอารูปดาราไปโปรโมทการขายสินค้าของเจ้าของเนี่ยอันนี้ผิดครับโดยที่บ่ได้รับความยินยอมจากดารา นะครับอันนี้ผิด นะครับ อ่าหรือว่า อ่าถ่ายรูปเจ้าของนี่ล่ะไปติดผู้อื่นนะครับ โดยที่ ไปวิจารณ์ผู้เขาเขาอยู่ในรูปนำเฮาน่ะไปวิจารณ์เขาว่าผู้นั้นผู้นี้ไปนั่นนี่นั่นนี่อันนี้ผิด นะครับแต่ว่าถ้าบ่ได้วิจารณ์เนี่ยเว้าแต่ส่วนของเจ้าของบ่ผิดครับ เพราะฉะนั้นนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ อ่า PDPA สี่ข้อนะครับตอนนี้กำลังเข้าใจผิดกันอย่างหลายเลยนะครับพอเริ่มใช้มื้อนี้นะครับ คือการถ่ายรูปติดคลิปนะครับติดภาพคนอื่นนะครับ สามารถเอาขึ้น Facebook ได้ตามปกตินะครับสามารถเอาลงโซเชียลได้ตามปกติเด้อ นะครับ ถ้าบ่สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของรูป นะครับหรือว่าผู้อยู่ในรูป นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ บ่เป็นการ อ่า นำมาอ่านำรูปตัวนั้น ที่มีคนที่อยู่ทางข้างนั่นมาโปรโมทของเจ้าของเช่นขอถ่ายรูปกับดาราแล้วมาโปรโมทว่าเจ้าของ อ่าขายสินค้า เนี่ยดาราเพิ่นมา ถ่ายรูปนำหยังประมาณนี้อันนี้ผิด นะครับต้องได้รับความยินยอม นะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิดนะครับติดภายในบ้านบ่ผิดครับบ่จำเป็นต้องไปติดป้ายนะครับว่าหม้องนี้มีกล้องวงจรปิด แต่ว่าถ้าออกนอกบ้านอันนั้นผิดนะครับถ้าบ่ติดป้าย นะครับ แล้วก็การถ่ายรูปถ่ายกล้องนะครับถ่ายรูปถ่ายกล้องนี่ตัวนึงนะครับ อ่าเช่นว่า ถ่ายรูปนะครับในที่สาธารณะนะครับเช่น ทางถนนที่มีคนผ่านหลายๆหรือว่าสวนสาธารณะหรือว่าในสถานที่นะครับที่ เป็นงานเป็นการนี่นะครับ สามารถถ่ายได้นะครับติดคนอื่นได้บ่เป็นหยัง นะครับแต่ว่าการนำ รูปมา เขาจะเบิ่งตรงนั้นนะครับว่าเจตนานะครับเอารูปตัวนั้นมาเฮ็ดหยัง นะครับ บ่ผิดนะครับถ้า ถ้าการเจตนาของรูปบ่ได้เฮ็ดให้เขาเสื่อมเสีย แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถ่ายในในอ่าสมมุติว่าเขาลี้อยู่นี่นะครับผู้สาวบ่เขานั่งลี้อยู่ในมุมแล้วไปถ่ายเอาเขาเนี่ยผิดครับ ผิดนะครับเด้อ แอบถ่ายนี่กล้องแอบถ่ายระวังไว้ครับผิดครับ ผิดผิดกฎหมายข้อนี้นะครับเพราะนั้นนะครับอย่าอย่าไปเฮ็ดกับถ่ายอยู่ในที่สาธารณะบ่เป็นหยัง นะครับ ในเมื่อ คุณไป นั่งกอดกันในที่สาธารณะนะครับกล้องผ่านไปไปเห็นคุณ โดยนี่มัน มันเป็นที่สาธารณะคุณบ่มาเฮ็ดแบบนี้แต่ว่ากล้องไปติดอันนี้บ่ผิดนะครับ คนถ่ายบ่ผิดเด้ นะครับบ่ผิดเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะคุณมาเฮ็ดแบบ แบบนี้ นะครับแต่ว่าถ้าคุณไปลี้เฮ็ดอยู่นั่นเขาไปตลาดถ่ายเอานั่น คนถ่ายผิด นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สี่ข้อนะครับที่เข้าใจกันผิดนะครับ ให้เข้าใจไหมนะครับหนึ่งคือถ่ายรูปขึ้นโซเชียลติดรูปคนอื่น บ่ผิดครับ ถ้าบ่เฮ็ดให้คนที่อยู่ในรูปเสื่อมเสียหรือว่าเฮาบ่ได้พาดพิงเขาเจ้า นะครับ บ่จำเป็นนะครับต้องไป อ่าได้รับอนุญาตจากเจ้าของภาพที่อยู่ในกล้อง นะครับถ้า บ่ได้นำรูปภาพเขาเจ้านั้นมาเพื่อหารายได้นะครับเช่น ที่ผมบอกสู่ฟังอ่ะครับถ่ายรูปคนนี้มา อ่าติดคนนี้มานำเพื่อที่จะมาหารายได้ แล้วก็โปรโมท ว่าผู้นี้ล่ะนะครับใส่สินค้านำข่อยนำ อันนี้ผิดนะครับกล้องวงจรปิดนะครับก็คือป้ายนะครับ บ่จำเป็นนะครับถ้าติดในบ้านเฮา แล้วก็ข้อสี่ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คือ ถ้าลักษณะที่ว่าเอามาใช้นะครับตามสัญญาที่เคยสัญญากันไว้หรือว่าตามกฎหมายเพื่อรักษาให้อำนาจทางกฎหมายเพื่อรักษาชีวิตนะครับเพื่อการค้นคว้าวิจัยเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อปกป้อง สิทธิประโยชน์ของเจ้าของนะครับอันนี้บ่ผิดนะครับ บ่จำเป็นต้องไปขอความยินยอมจาก เจ้าของข้อมูลนะครับแต่ว่าถ้านำข้อมูล เอาไปเฮ็ดในทางที่ เจ้าของข้อมูลเสื่อมเสียเช่น พวก บริษัท นะครับบริษัท กู้เงินจังซี่นะครับ บริษัทกู้เงินหรือว่าเงินกู้หรือว่ามิจฉาชีพเนาะนะครับเอาข้อมูลเข้าไป ใส่ในทางที่ผิดนะครับ อันนี้ผิดครับ ถ้าบริษัทรับข้อมูลมาอ่าให้กู้ยืมเงินเด้อนะครับเจ้ากู้ยืมเงินข่อยแล้วปึ๊บนะครับเจ้าบ่ใช้ข่อยข่อยสิประกาศลงโซเชียลว่าเจ้ายืมเงินข่อยเจ้าอ่าบ่ใช้ข่อย อันนี้บริษัทผิดเด้อครับบริษัทผิดครับ บริษัทต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล ว่าคุณสามารถเอา ไปเผยแพร่ได้ อันนั้นจังสิบ่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เฮาไปกู้เงินนะครับยกตัวอย่างเช่นว่าเฮาไปกู้เงินธนาคารนะครับหรือว่าไปกู้เงินกับไผก็แล้วแต่นะครับไปกู้เงินแล้วทำสัญญากันไว้ในข้อสัญญานั้นบ่มีบอกไว้ว่า อ่าเจ้าของข้อมูลยินยอมให้เผยแพร่ออกสู่สาธารณะ ถ้าบ่มีข้อนี้บ่ผิดครับ ถ้าบ่มีข้อนี้ นะครับคือหมายว่า โอ้แม่นถ้าบ่มีข้อนี้คือผิด ถ้ามันมี ถ้ามันมีข้อนี้ลงไปนะครับบ่ผิดนะครับซึ่งหมายว่าเราไปเซ็นยอมรับสภาพว่าเออเราขอกู้เงินแล้วเจ้าของเจ้าของเงินกู้นี่สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลเราไปได้นะครับคือเรายอมรับแล้วนะครับ อันนี้ เขาเจ้าบ่ผิดเดะ นะครับแต่ว่าถ้า เราไปกู้เงินแล้ว ในในในข้อสัญญาอ่านเบิ่งดีๆครับ อ่านเบิ่งดีๆนะครับถ้ามันบ่มีเออถ้าถ้ามันบ่มีข้อนี้แล้วเขาเอาข้อมูลเราไปเผยแพร่ ว่าเรายืมเงินเราบ่ใช้เขาผิดครับ เพราะฉะนั้นเบิ่งดีๆนะครับเด้อ นะครับก่อนกู้เงิน เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ในกฎหมาย PDPA นะครับ ถ้าพี่น้องสงสัยอย่างไรนะครับ ให้ อ่าขอเข้าไปเบิ่งนะครับอยู่พี่ พี ดี พี ซี Thailand นะครับทาง Facebook นะครับ พี ดี พี ซี Thailand นะครับ แต่ว่ากฎหมายตัวนี้คือกฎหมาย PDPA นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ